จองานแท้กับจอธรรมดาต่างกันยังไงมาดูกันเลย เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างจองานแท้ก่อนเลยค่ะ แสงกับสีจะสวยและสดมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามีภาพเปรียบเทียบให้เห็นกันค่ะ นี่ค่ะจองานแท้ แสงสีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจองานธรรมดานะคะ จองานธรรมดาแสงและสีจะ drop ลงมาจากเดิมค่ะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะสอบถามมาว่าจอแท้กับจอธรรมดาต่างกันยังไง อันนี้คือข้อแตกต่างค่ะ ตัวงานธรรมดาเนี่ยสีจะ drop ลงมาค่ะ แสงจะ drop ลงมาแต่ใช้งานได้เหมือนกัน ฝั่งซ้ายเป็นจองานแท้ ฝั่งขวาเป็นจองานธรรมดาเปรียบเทียบให้เห็นกันเลยค่ะ ลูกค้าคนไหนหน้าจอแตกหรือต้องการจะเปลี่ยนจอ สินค้าของเรามีรับประกันด้วยนะคะ เป็นงานซ่อมด่วนรอรับได้เลย สาขาอยู่ที่หน้าเทคโนนะคะ ชื่อร้าน Strawberry Case ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Strawberry Case ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำเกี่ยวกับงานซ่อม ฝากติดตามด้วยนะคะ